ปแจ้งครับเลยถ่ายถ่ายภาพไว้หน่อยด้วยถ่ายอะไรครับประการวันนี้ครับแง้งกระครับเก็บได้ที่ไหนร้านจอดรถนี่บริเวณไหนด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าเลยใช่ไหม

อกให้ลูกให้ให้เห็นเลยนี่เด็กชายทัพทัพทับพี่นี่อายุสิบสิบเท่าไรครับสิบเอ็ดเขาเลยได้มาแจ้งกาที่เราเพื่อที่ได้การกระทำที่ดีนะครับสัมควรที่จะยกย่องเป็นตุยาของเด็ีที่เราก็จะได้อ่า ตามสถานีวิทิุกกระจายเสียงแล้วครับแจ้งไปยังจุดที่ใ่ไมไม่มีแบบอย่างี้ตามคำเอาแล้วเอาแบบจอดจงว่าเออเราจะเอา,าแบบอะไรอะไรเพชรคุณหลวงครับโอเคครับโอเคครับ บร้ยคัประกาศให้เขาเอา,าเอาคืนอ้าทำไมเราไม่เอาเก็บไว้เป็นของเจ้าของอะ่ะไม่รู้ประจาไปทำอะไรเขาไม่ใช่ของเจ้าของ